ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่ามีคนลงนะหน้าทองให้ หรือตัวเรานั้นไปร่วมพิธีแล้วก็ได้ทำพิธีลงนะหน้าทองให้กับตัวเองนะคะคิดว่าหลายๆท่านก็คงรู้จักว่าการลงนะหน้าทองเป็นแบบไหนทำอย่างไร เพราะฉะนั้นความฝันนี้เรามีคำตอบมาให้นะคะว่าเราจะพบเจอกับสิ่งใดบ้างถ้าเกิดฝันเห็นในลักษณะแบบนี้ ท่านผู้ฝันที่ฝันว่าตัวเองลงนะหน้าทอง คนคนนั้นถ้าเกิดใครกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็จะหาย ที่มีเคราะห์ก็จะหาย แต่หลังจากมีเคราะห์มีโชคมีลาภก็จะทำให้ตัวท่านเองเสียทรัพย์ได้เช่นกันนะคะ ก่อนอื่นพูดถึงเรื่องความรักกันก่อน ความรักคนโสดช่วงนี้เนื้อหอมเป็นพิเศษจะมีคนทะเลาะกันเพราะตัวเราเรียกกันว่ารถไฟชนกันแล้วก็แย่งกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังโสดอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้จะเนื้อหอมเป็นพิเศษ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วมีคู่รักอยู่แล้ว คนรักเอาอกเอาใจดี ช่วงนี้คนรักเอาใจเราเป็นพิเศษนะคะ ความรักมีความสุขดีค่ะ ส่วนเรื่องการงานนะคะ ใครที่ตกงานอยู่กำลังมองหางาน โอกาสที่คุณจะสมหวัง โอกาสที่คุณจะได้งานในสิ่งที่คุณตั้งใจ อยากจะทำงานนี้สมัครรอเขาเรียกตัว รับรองค่ะสมหวังแน่นอนเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนใกล้ตัวนะคะ ก็จะเป็นคนชี้งานหรือหางานให้เรานั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ทำอาชีพค้าขายช่วงนี้เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เตรียมโกยได้เลย ช่วงนี้การค้าขายจะดีขึ้น ถ้าเกิดใครที่อึดอัดยืดยาดก่อนหน้านี้ การค้าขายมองไม่เห็นกำไรเลย ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของเราแล้วนะคะ ถ้าอยากจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ โอกาสสมหวังมีแน่นอนเลย ใครที่มีลูกหนี้ ลูกหนี้จะคืนเงิน ใครที่จะไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน หรือขอความช่วยเหลือใครก็ตามแต่ช่วงนี้นะคะ ปากเป็นเอกวาจาศักดิ์สิทธิ์ ขอความช่วยเหลือใครทำอะไรอ้อนวอนใครช่วงนี้มีคนเอ็นดู มีคนเมตตาเราเป็นพิเศษ แต่ย้ำอีกทีนะคะ ถ้าเกิดคุณสมหวังมีเคราะห์มีอะไรแล้วก็ตามแต่คุณก็จะสมหวังตามที่เจ็บไข้ก็จะหายอย่างที่บอก แต่ให้ระวังไว้อย่างหนึ่งนะคะ อย่าใช้เงินจนเพลิดเพลิน หรือซื้อของบางคนก็ทำให้เสียทรัพย์โดยใช่เหตุ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่ถูกหลอกได้ ถูกหลอกในที่นี้นั่นหมายความว่าถูกหลอกให้เสียทรัพย์โดยการที่มาหยิบมายืมนะคะ บางท่านฟังอาจจะแปลกใจนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่าที่ถ้าเกิดใครมีลูกหนี้ก็จะได้คืนเงิน แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีลูกหนี้หรือคุณไม่ได้ไปยืมใครระวังเสียทรัพย์เพราะบุคคลอื่นโดยไม่รู้ตัวนะคะ อาจจะเป็นมาในลักษณะที่ถูกหลอกให้ซื้อของหรือถูกหลอกให้จ่ายเงิน แต่เรื่องอื่นโดยรวมแล้วถือว่าดีไม่ว่าจะเป็นการงานการค้าขายเพียงแต่ให้ระวังเรื่องการเสียทรัพย์ บางคนมีเกณฑ์ที่อาจจะทำให้เงินหายก็มีนะคะ เงินหายไม่รู้ตัวเงินตกเงินหล่น เพราะฉะนั้นมองซ้ายมองขวาให้ดีด้วยนะคะ แต่โดยรวมแล้วถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดีแน่นอนเลยค่ะ ส่วนตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันว่าฝันว่าได้ลงนะหน้าทองนะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขเก้า แล้วก็เลขห้านะคะ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขเก้า แล้วก็เลขห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เป็นต้น เราสามารถนำตัวเลขเหล่านี้มาจับคู่กันเพื่อเป็นตัวเลขในการเสี่ยงโชคนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายอยู่ก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะ ส่วนใครที่ฝันดีอยู่ก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ